สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีเตรียมจัดงานเทศกาลอาหารยิ่งใหญ่แห่งปี ใช้ชื่อว่าอุดรเลิศรสอุดรธานี Taste Festival 2024 ที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งห้างเซ็นทรัลอุดร นางคณิตาราชนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นางรวงทองพลทิราช วัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี เภสัชกรมโนนาควัจนะ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี นายธนพลกองทรัพย์ไพศาลประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานี นายอนุพงศ์มกรานุรักษ์ รองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานี นายอนุชาเปรมเพชรผู้จัดการทั่วไป ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดรร่วมแถลงข่าว มหกรรมถนนอาหารอุดรเลิศรสและการแสดงศิลปะวัฒนธรรม อุดรธานี Taste Festival 2024 ทั้งนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและเผยแพร่วัฒนธรรมการกิน รวมถึงการยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมด้านอาหารของจังหวัดอุดรธานีให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้น งานนี้มีการรวบรวมอาหารรสเลิศจาก 20 อำเภอกว่า 160 ร้านค้า อาหารอร่อยประจำท้องถิ่น อาหารอีสานไทย จีน เวียดนาม ตะวันตก อาหารเพื่อสุขภาพ อาหารเป็นยา ร้านอาหารระดับมิชลินไกด์และร้านอาหารชื่อดังที่กำลังได้รับความนิยมมาไว้ในงาน พร้อมทั้งนี้ก็ได้ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังตลอดทั้ง 5 วัน พลาดไม่ได้งานนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 8 กรกฎาคมนี้ เวลา 5 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ณ ลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง หน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดรธานี
8ไม่ยังไม่ต้องก่อนก็ได้ค่ะอันนี้เผื่อไว้แจกเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราแจก
ไม่ได้ก็คือสุดยอดนักกินค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะ มาให้กำลังใจค่ะกับการแข่งขันนะคะ